สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิววันนี้นะครับ ผมจะพามา อัปเดตปืนนะครับ ดับเบิลยู อี ปืนสั้นอัดแก๊สจากไต้หวันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าล็อตนี้รอบนี้ น่าหนักใจนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าราคาสินค้ามันปรับขึ้น แล้วขึ้นทีหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ราคาขึ้นตัวหนึ่งไม่ใช่สามถึงห้าร้อยนะฮะ บางตอนนี้ราคาขึ้นห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะห้าหกร้อยบาทนะครับ บางตัวขึ้นไปถึงเจ็ดเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นสินค้าที่ นะครับ เราต้องไปสั่งที่ฮ่องกงแล้วตัดกลับเข้ามาขายในประเทศไทย ปกติแล้ว เราจะมีโควต้าสั่งที่ไต้หวันใช่ไหมครับ แล้วก็ได้สินค้าตรงจากไต้หวันเข้าไทย แต่ตอนนี้เนี่ย โควต้านะครับที่จะต้องสั่งเข้านะมันเป็นโควต้าใหญ่ที่ dealer หมดโควต้าในการนำเข้า ซึ่งตอนนี้โควต้านำเข้าที่ยังคงค้างอยู่ในรอบของปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นโควต้าจากร้านเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาก็ไปสั่งจากฮ่องกงกลับเข้ามาขายในไทยให้เรา ซึ่งตอนนี้ ดับเบิลยู อี หลายรุ่นนะครับ เพื่อนๆครับขาดตลาด แล้วโควต้าที่นำเข้ามาในรอบนี้เนี่ยเป็นโควต้าที่ใช้คำว่าโป๊เข้ามานะครับ คือสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่วางขายอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ มีตัวแทนอยู่ที่ฮ่องกงที่เขาสั่งจากไต้หวันเข้าที่ฮ่องกงแล้วขายในประเทศฮ่องกง แล้วคนไทยเราก็สั่งโควต้านี้นะครับ มาทางเครื่องบินนะครับ แล้วก็ลงมาที่ไทย แล้วตอนนี้คือสินค้าก็มาอยู่ในมือของเราแล้ว ราคามันจะโดนบวกในค่า นะครับ ค่าเขาไปตัดเข้ามานะฮะพูดตรงๆว่าไปตัดเข้ามาเพื่อให้มีของขายในไทย เพราะมันขาดตลาด นะอะไรทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันกับที่ขายในไทยก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ในราคาปีนี้ก็กระโดดขึ้นมานิดนึงนะครับ วันนี้ผมขอเริ่มที่ตัวนี้ครับ ถ้าใครหาก๊อกสิบเจ็ดอยู่ ไม่ต้องถาม Gen สี่ Gen ห้า อะไรนะครับ เพราะเราจะเหลือแค่ก๊อกสิบเจ็ด Gen สาม ที่เราได้ของกลับเข้ามา เพื่อนๆครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ผมมีแค่รุ่นละหนึ่งลัง ความหมายคือรุ่นหนึ่งผมมีแค่หนึ่งโหลอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ไปสั่งเข้ามาอีกทีนึงแล้วก็ได้แบ่งมาแค่นี้ ก็สิบเจ็ด Gen สาม เป็นลายเลเซอร์ร่องลึกนะครับ ที่เนื้อตัวเนื้องานตัวนี้ สิบเจ็ด Gen สาม หนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีน ราคาวันนี้นะครับ จากที่เคยขายกันอยู่ สามพันห้าร้อย ตัวนี้เป็น สามพันเก้าร้อย นะครับ นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย นะ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย ที่เคยขายกันอยู่เป็น สามพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครต้องการสีทรายนะครับ สิบเจ็ด สีทรายเรามี Gen ห้า นะครับ แต่ตัวนี้มีไม่เยอะมีแค่หกกระบอก อันนี้จะมีไม่ถึงโหลนะครับ สิบเจ็ด Gen ห้า สีทรายได้แบ่งมาราคา สามพันเก้าร้อย เอาราคาเดียวกันนะ สิบเจ็ด ก่อนนะ เริ่มที่ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ด มีสีทรายกับสีดำ นะครับ พอขยับมาที่ สิบแปด ไม่ต้องคิดเยอะครับ สิบแปด เหลือแค่ Gen สาม เลเซอร์ร่องลึกเหมือนกัน งานโป๊กลับเข้ามาขายในไทยนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย ครับ อ่ะ เอาง่ายๆราคาเดียวกัน สามพันเก้าร้อย ขึ้นมาที่ก๊อกสิบเก้า นะครับ Gen ห้า สีทรายก๊อกสิบเก้า Gen ห้า จะเหลือแค่สีทรายราคา สามพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับ สามพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้ก็มีแค่หกตัว นะครับ ถ้าสีทรายจะดีมีแค่ครึ่งโหล อ่ะ กลับมาที่ตัวยอดนิยมขายดีที่สุดตัวนี้ ขายดีที่สุดคือก๊อกสิบเก้า ก๊อกสิบเก้า ดับเบิลยู อี เลเซอร์ร่องลึกนะครับ เก้าคูณสิบเก้า Gen สาม ไม่ต้องถามหา Gen สี่ หรือ Gen ห้า นะฮะ ไม่มีของนะครับ แล้วของโควต้าที่จะได้เข้ามาขายในเมืองไทยรอบใหม่ยังตอบไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็ รอมาเกือบสามเดือนเหมือนกันนะกว่าจะได้โควต้าล็อตนี้มาก็ Gen สามนะครับราคา สามพันเก้าร้อย ครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ะโอเคตัวนี้ถามหากันเยอะอันนี้มีแค่หนึ่งโหล แล้วเป็นลูกหลงมาซึ่งโอ้เขาหาก๊อกสิบเก้า สิบเจ็ดนะแล้วก็ยี่สิบสามกันเยอะในช่วงก่อน ผมเคยทำรีวิวปืนแต่งแรงใส่เลเซอร์ติด dot อะไรในรุ่นตัวนี้นะครับ จี ยี่สิบสาม นะครับ ตัว จี ยี่สิบสาม เลเซอร์ล่องลึกกล็อกยี่สิบสามตัวนี้สวยมากมีแค่หนึ่งโหลนะเพื่อนๆครับท่านใดที่รีบหาเลยครับเป็นสีสไลด์สีเงินเงานะครับ เงินเงาปัดสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าส่วนหลังแต่งแบบนี้นะครับ ราคาครับเพื่อนๆครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทตัวนี้นะครับวันนี้นะราคาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากตัวนี้บางตัวขึ้น สามสี่ร้อย บางตัวขึ้นถึงเจ็ดร้อยนะครับส่วนก๊อกนี่ขึ้นขึ้นห้าร้อยนะครับราคาปรับขึ้นมาห้าร้อย หกร้อยแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นพวกหนึ่งเก้าหนึ่งขึ้นเยอะ ถ้าสีดำนะครับสีดำก็มีนะครับสีดำจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ครับก๊อกยี่สิบสาม Tactical นะครับวันนี้นะ ก๊อกยี่สิบสาม ก๊อกยี่สิบสามนี่คือมันคือตัวเดียวกับก๊อกสิบเก้าครับ มันคือตัวเดียวกับก๊อกสิบเก้าแต่ ก๊อกยี่สิบสามเพิ่มปรับโหมดมายิง semi กับยิง full auto นะครับก็คือก๊อกสิบเก้าแต่ยิง full auto ได้ นะครับมันไซส์เดียวขนาดเดียวกับก๊อกสิบเก้าทุกอย่างแต่ตัวลำกล้องครับเพื่อนๆสังเกตที่ลำกล้องครับ ลำกล้องยี่สิบสามเขาจะทำมาหนามากนะฮะแล้วก็เขาจะแหวกตรงนี้เขาจะผ่าตรงนี้เพราะว่าปืนมันยิง full auto ได้ฮะปืนมันยิง full auto ได้เขาจะต้องลดน้ำหนักของสไลด์นะฮะวิศวกรก็ออกแบบลดน้ำหนักของสไลด์ให้ปืนมีการป้อนลูกแล้วหรือว่า recoil ที่มันยิงสนุกขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นสไลด์แบบนี้เจาะ port นะก๊อกยี่สิบสาม สี่พันหนึ่งร้อย บาทสีเงินสีดำสี่เอ่อ สามพันเก้าร้อย ครับ สามพันเก้าร้อย อ่า มาตรงนี้ครับ ตัวนี้หากันโคตรเยอะเพื่อนๆครับเชื่อไหมว่า เออผมไม่เห็นตัวนี้มาเกือบครึ่งปีนะครับ วันนี้เขากลับเข้ามาแล้วผมมีแค่หนึ่งโหล จี สามสิบสี่ เลเซอร์ล่องลึกเช่นเดียวกันนะครับนะเลเซอร์ล่องลึกนะตัวนี้นะ จี สามสิบสี่ นะครับ Glock สามสิบสี่ Glock สามสิบสี่ ตัวนี้ สามพัน เอ่อ สี่พันสองร้อย ครับขออภัย สี่พันสองร้อย นะตัวนี้เป็นตัว คันค้างสไลด์เป็นรูปเพชรนะครับ หนึ่งปืน magazine นะครับ สี่พันสองร้อย ส่วน จี สามสิบห้า นะครับ จี สามสิบห้า จี สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็เหมือนกันหน้าตาขนาดทุกอย่างเท่ากันหมด เป็นลาย Gen สาม นะครับแต่ จี สามสิบห้า ของเรามันจะมี Full Auto นะครับยิง auto ได้ยิง semi ได้ ราคาก็ สี่พันสองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ นะครับ สี่พันสองร้อย บาทสำหรับ สามสิบห้า นะครับ ในราคาที่พูดมาทั้งหมดตอนนี้ในซีรีส์ของ Glock นะครับทั้งหมดนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับรวมถึง Glock ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ งานจากนะครับไซเบอร์กันนะครับตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ อ่ะ Classic Gun ขออภัย Classic Gun คือตัวที่ทำก็สิบเก้า ซี โอ ทู ที่แรงห้าร้อยอะครับ แต่ตัวเนี้ยขออภัยตัวเนี้ยพูดพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ Classic Gun เอ่อไม่ใช่ตัว Cybergun ขออภัยเป็น Classic Gun Classic Gun นี่ก็เป็นแบรนด์ไต้หวันอยู่แบรนด์หนึ่ง ตัวนี้จริงๆมันมาก่อนก๊อกวันนี้นะครับ มันมาในรอบที่แล้ว ผมยังไม่ได้ทำรีวิวเป็นตัวให้เลยนะครับ ตัวนี้สวยมากเพื่อนๆดูนะ ขายที่ญี่ปุ่นกับขายที่ฮ่องกง แล้วก็dealer ก็ตัดกลับเข้ามาให้เรา เป็นตัว ZEV หรือว่าตัว Safe Safetech ก๊อกสิบเจ็ด ราคา สี่พันสามร้อย บาท Marking Laser นะครับ ZEV Custom ด้ามนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง อ่าตัวกัดสไลด์หรือเซาะบนสไลด์เนี่ยเป็นรูปธงชาติอเมริกาเห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นคำว่า Make in ไต้หวันนะเป็นไต้หวันผลิตนะครับ มีโลโก้โลโก้ serial number ทุกอย่างครบหมด ด้ามส้นเป็นคำว่าโลโก้ว่า Glock เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ ZEV แล้วก็ราคาน่ารักมากเพื่อนๆครับ ราคาแค่ สี่พันสามร้อย บาทนะในซีรีส์ Glock ทั้งหมดที่ผมรีวิวตอนนี้นะครับ ราคาที่พูดไปคือราคาปืนเปล่าๆนะครับ ซึ่งมันก็ขยับขึ้นตามราคาที่มันหาของได้นะเวลานี้เนาะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ สถานการณ์ในประเทศบ้านเราก็โควต้าในการนำเข้าถูกระงับทั้งบีบีกันสิ่งเทียมอาวุธแล้วก็ปืนจริงก็โดนหมดนะครับ ก็ได้เข้ามาขายในประเทศไทยน้อย อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ายังทยอยเข้ามาขายอยู่เนี่ยมันเป็นโควต้าเก่าของในรอบปีที่แล้วนะครับ ที่แต่ละร้านยังพอมีการได้รับอนุญาตนำเข้าอยู่นะครับศุลกากรนายตรวจก็ยังปล่อยให้ของสินค้าพวกนี้เข้ามาตามระบบอยู่นะครับ แต่ก็มีการเสียภาษีทุกอย่างเข้ามาอย่างถูกต้องเพราะว่าเป็นของเล่นนะครับ สิ่งเทียมอาวุธ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะนี่คืออุปกรณ์ไม่ใช่ว่า สี่พันสามร้อย อย่างตัวนี้ สี่พันสามร้อย ได้อุปกรณ์ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะคนขายคงเจ๊งนะครับ <laughs> ลูกกระสุนถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับวันนี้นะครับเป็น Golden Ball สี่ศูนย์สองศูนย์นะครับลูกมันสีฟ้าอ่ะก็มาแล้วตัวนี้จุกสีส้มตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบ บาทแก๊สสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวซิลิโคนสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ speed loader เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปกติแล้วชุดนี้เนี่ยเก้าร้อย บาทวันนี้ก็ชุดนี้ก็เอาไปโปรโมชั่นก็คือชุดละเจ็ดร้อย บาทนะครับลดไปอีก ลูกจะกลายเป็นถุงละสองร้อยแก๊สสองร้อยห้าสิบซิลิโคนเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ speed loader เหลือร้อยเดียวบวกค่าส่งอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเอาชุดตรงนี้ชุดพร้อมเล่นเนี่ยบวกค่าขนส่งอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นแปดร้อยบาทนะชุดพร้อมเล่นรวมส่งแปดร้อยบาทบวกกับราคาปืน สี่พันสามร้อย อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆจะได้ราคาชุดพร้อมเล่นทั้งหมดชุดใหญ่แต่เพื่อนๆจะซื้อแค่ปืนอย่างเดียวก็ได้นะครับค่าส่งร้อยหนึ่งซื้อแค่ปืนอย่างเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับหรือจะแค่ปืนแก๊สลูกก็บวกเข้าไปนะครับได้หมดทางร้านได้หมดอ่ะน้องนัทกลับหลังหันไปทางนู้นนะครับนี่คือซีรีส์ของก๊อกจบไปแล้วซีรีส์สุดท้ายของวันนี้เป็นซีรีส์ที่ อันนี้เข้ามาในรอบก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อน ซึ่งผมทำรีวิวไปแล้ว ผมก็แจ้งแจ้งเพื่อนๆในเพจหรือว่าใน Facebook ไปแล้ว แล้วก็แจ้งทาง YouTube ไปแล้วว่า ตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ย สามพันเก้าร้อย ขึ้นมาเป็น สี่พันสองร้อย นะ แล้วเราก็มีของไม่เยอะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเหลือที่หน้าร้านแค่ ห้าหก ตัวนะครับ ก็ขออนุญาตเอามารีวิวอัปเดตในคลิปนี้ก็แล้วกันนะ ก็ยังให้ราคาเดิมครับ ราคาสินค้าที่โป๊กลับมาจากฮ่องกงเข้ามาขายในไทยนะครับ ก็คือ สี่พันสองร้อย บาท Beretta เอฟ เก้าสิบสอง นะครับ หรือ เอ็ม เก้าสิบสอง แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ดับเบิลยู อี ไต้หวัน ถ้าสีดำนะครับ จะเป็น สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันเก้าร้อย นะ สินค้าบอกเลยว่าเราได้เข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยรุ่นละสองโหล ตอนนี้มันเหลือแค่รุ่นละ สี่ห้า ตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เราก็ขายเกือบสาม สอง สามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ใกล้หมดแล้ว เพื่อนๆเชื่อไหมว่าราคาสินค้าขึ้น ซึ่งเขาก็หาของกันเพราะมันไม่มีของขายนะครับคือไต้หวันมันหาของยากนะเวลานี้นะครับอ่ะกลับมาทางนี้ครับ ตัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Grip เอ็ม อี ยู นะครับ Grip เอ็ม อี ยู ตัวนี้นะ ไกแต่งตัวนี้นะครับ มีของไม่เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ของเข้ามาอาทิตย์ก่อนเหมือนกัน เราก็อัปเดตราคาให้ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ็ม อี ยู นะฮะ สามพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นสีดำนะครับ อ่า แล้วมาที่ซีรีส์นี้ ซีรีส์นี้เพิ่งทำรีวิวไปวันก่อน ตัวนี้ Grip เอ็ม อี ยู เหมือนกัน แต่เป็นซีรีส์ เจ็ดสิบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง เนาะ โมเดลซีรีส์ เจ็ดสิบ โค Government นะครับ สี silver หายากมากๆ แล้ว ต้องบอกว่าตื่นเต้นกันมากๆ เพราะว่าเราปล่อยคลิปไปวันก่อน นะครับ ขายดิบขายดีครับ เพราะผมมีแค่สองโหล ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงโหล นะครับ คนหากันเยอะ แล้วก็ตัวนี้เช่นเดียวกันนะฮะ เรามีประมาณสองโหล ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงโหลแล้วเหมือนกัน ตัว Original เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง มากลางนะครับ โลโก้ Government ราคาก็ สามพันเก้าร้อย ครับ ถ้าเป็นสีดำ สีดำ สามพันเก้าร้อย สีเงิน สี่พันห้าร้อย มีตัวนี้ตัวเดียวที่ราคาค่อนข้างแรง เพราะว่ามันได้กิฟเป็นกิฟหุ้มหน้ามานะครับ กิฟยางนะครับ เป็นกิฟยางแท้ๆนะครับ ไม่ใช่กิฟพลาสติกนะ เป็นยางยางนุ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ โลโก้ V นะครับ ก็มีแค่นี้ที่จะมาอัปเดตกัน ซึ่ง ต้องบอกกับเพื่อนๆทุกท่านเลยว่าสินค้าที่มีณเวลานี้ถ้าเป็นไต้หวัน ดับเบิลยู อี ทุกตัวนะ ต้องขออภัยนะครับ เรามีการปรับราคาขึ้นจริงๆ เพราะว่าต้นทุนเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของหน้าเว็บไซต์เราก็ไปขยับราคาขึ้นให้แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้จริงๆนะฮะ พร้อมที่จะซื้อจริงๆนะ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับเพื่อนๆครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์หรือปรากฏขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ จะมีแอดมิน มีน้องนัทเท่นะครับ แล้วก็ช่างเอ็ม ช่างแบงค์คอยตอบอยู่นะครับ ช่วงนี้ช่วงกลางวันบางทีผมอาจจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับ ให้โทรเข้าเบอร์ร้านก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีเพื่อนๆจริงๆนะครับ กลางคืนนี้พอมาทำรีวิวให้ได้อยู่นะครับ แต่รีวิวปืนยาว ผมคาดว่าถ้าเกิดผม หายป่วยนะครับผมจะเดือนหน้าผมจะมีคอร์สเข้ารักษานะครับก็โทษนะเพื่อนๆครับผมจะมีการเข้ารักษาในการผ่าตัดเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะหรือว่าอะไรดีขึ้นมากกว่านี้ผมจะทยอยทำรีวิวปืนยาวที่เป็นปืนยาวแก๊สหรือปืนยาวไฟฟ้าให้นะครับ ค้างไว้หลายคลิปเหมือนกันสำหรับปืนสั้นเนี่ยช่วงนี้ผมก็เป็นคลิปรีวิวอัปเดตแบบรวมๆให้ก่อนเนาะแล้วตัวไหนที่มันเป็นเคสเร่งด่วนจริงๆคืออย่างหนึ่งเก้าหนึ่งมาเราก็ดีใจแล้วว่ามาเราก็ทำรีวิวให้ก่อนเก้าสองมาแล้วก็ทำรีวิวให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำรีวิวให้ก่อนตัวไหนที่มันมันน่าจะทำรีวิวจริงผมก็จะทยอยทำให้ก่อนนะครับก็เอาง่ายๆว่า feeling มาอันไหนก็ทำรีวิวอันนั้นก่อน นะครับส่วน blank gun ก็จะทยอยทำรีวิวเก็บไว้จนหมดนะครับเพราะว่า blank gun ก็ ไม่มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ